สรุปข้อดีข้อเสียพี่น้อง โอ้ สำหรับอันน้ำหมักอันครูสะเอ็มนี่พี่น้อง สรุปข้อดีเลยพี่น้องเอ้ย เปลือกนุ่มพี่น้อง โอ้ นุ่มในมือเลยเด้พี่น้องเอ้ย ยางสวนนี่นุ่มในมือเลย นี่พี่น้อง กรีดเบิ่งแล้วนะครับ นุ่มๆ พี่น้อง มีผลหลายนะครับนี่ แล้วก็อันน้ำยางนี่อาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันเห็นผลว่ามันชัดเจนแฮงนะครับ แต่ว่าเปลือกที่กรีดมานี่นุ่มแฮงพี่น้อง รู้สึกในมือเลยนะครับ ผู้ใดกรีดนี่ ผมกรีดเบิ่งแล้วนะครับ สามสี่ต้นนะครับ เป็นคือกันหมดนะครับ คือนุ่มนะครับ เปลือกนุ่ม เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ อันที่สองก็คือสีสันของต้นยางนะครับ หรือว่าการป่งเปลือกใหม่เนี่ยครับ นี่ครับ รู้สึกว่ามันขยายเร็วนะครับ ขยายดีกว่านะครับ ขยายดีกว่า ขยายดีกว่าที่เฮาบ่ได้ฉีดนะครับ บ่ได้พ่นนะครับ สีต้นไม้นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีสันรู้สึกว่ามีออร่า <laughs> อาจจะเป็นจั่งซั้นได้นะครับ ถ้าเป็นมองเป็นคนนะครับเนาะ อันที่สามก็คือว่ามันประหยัดนะครับ มันราคาถูกนะครับ มันราคาถูก แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เปลือกยางเฮานุ่มได้นะครับ แล้วก็รักษาโรคนี่ยังบ่ชัดเจนว่ามันรักษาได้นะครับ แต่ว่ามันหยุด หยุดนี่คือหยุดครับ บ่ลามต่อนี่คือได้ครับตอนนี้ หลังจากฉีดสามเทื่อเนาะ บ่ลามต่อนี่ได้แน่นอนครับ บ่ลามต่อนี่ได้แน่นอน แล้วที่หายบ่นะครับ มันก็ชัดเจนอยู่ตรงมุมที่ผมฉีดดูๆ นั่นนะครับ หม่องดอนที่มันเป็นหลายๆ นั่น มันก็เปิดได้เกือบหมดซุต้นนะครับ มีอยู่หั่นประมาณเจ็ดแปดต้นนะครับ ที่เป็นหนักๆ มันก็หายนะครับ มันก็เริ่มหายนะครับ เริ่มหายคือหมายความว่า อันมันกรีดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันยังบ่หยุดนะครับ ก็แสดงว่ามันไปได้อีกนะครับ ปกติแล้วมันเปิดหน้าใหม่ มันก็จะออกแค่คราวเดียวนะครับ มันก็หยุดไหลนะครับ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันหยุดไหลครับ ก็แสดงว่ามันไปเรื่อยๆ นะครับ แสดงว่ามันไปเรื่อยๆ อยู่ หนึ่งก็คือเปลือกยางนิ่ม สองคืออันการเจริญเติบโต ป่งเนื้อใหม่ของยางนี่ดีขึ้นนะครับ สามก็คือว่ามันหยุดโรคเชื้อราได้นะครับ หยุดนะ บ่ได้ลามต่อนะครับ ตัวที่สี่นี่คือราคาถูกเด้อพี่น้อง ราคาถูกแล้วก็เฮาเฮ็ดเองได้นะครับ บ่ต้องซื้อจากบริษัทนะครับ หรือว่านายหน้าทางใดนะครับ เฮาซื้อแล้วมาเฮ็ดเองได้นะครับ ราคาถูกแฮงนะครับ นี่จั่งเห็นเลยพี่น้องนี่ ผมกรีดเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นกรีดไปแล้วเด้นี่นะครับ แต่ว่าอันผมกรีดมาเบิ่งอีกนะครับ มันยังไหลดีอยู่ครับพี่น้อง ไหลดีอยู่ ไหลเร็วอยู่ แล้วก็เปลือกยางนุ่ม โอ้ นุ่มดีพี่น้อง การันตีเลยความนุ่มนี่ คันผู้ใดบ่ทันเชื่อนะครับ ก็ไปลองฉีดเบิ่งนะครับ แต่ว่าต้องฉีดครบเด้อครับ ซบ อันตอนแรกมันยังสิบ่เห็นผลดอกครับ ว่ามันจะนุ่มบ่นะครับ แต่ว่านี่พอผมฉีดครบแล้วเด้นี่ ผมมากรีดเบิ่งนะครับ โอ้ นุ่มพี่น้อง นุ่มเลย เห็นผลเลย จังซี่มันก็น้ำยางหลายเด้พี่น้อง คันเปลือกยางนุ่ม ผมว่าคันเปลือกยางนุ่มแล้วเปลือกยางหนานี่เนาะ ข้อเสียก็มีพี่น้อง ข้อเสียก็คือมันฉีดยากพี่น้อง มันฉีดยาก ต้องมีเครื่องมือเด้อครับเนาะ พายเป้ใส่นี่มันฉีดยากพี่น้อง ข้อเสียมีส่ำนั้น นี่นิดเดียวเองพี่น้อง ต้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดนะครับ มีประสบปัญหาเรื่องหน้ายางตาย ผมว่าเป็นหมดนะครับ ทั่วภาคอีสาน บ่ว่าจะเป็นภาคอีสานทุกภาคเลยนะครับ จะพ้อปัญหาในลักษณะนี้นะครับ หน้ายางตายลงมานะครับ ตายเกือบประมาณ 30% เลยพี่น้อง ถ้าเฮารักษาได้นะครับนี่ เพียงแต่บ่ให้มันตาย หรือว่ามันได้ตายน้อยลงนะครับ เฮาก็สิได้ผลผลิตเพิ่มนะครับพี่น้อง ต้นทุนเฮาก็สิถูกลงเนาะ มาบอกกันส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะสรุปปลายปีให้เบิ่งอีก โอเค มีสอนเนาะ ยาวไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไป